คิดจะเติมเกมคิดถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
สวัสดีครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ครับผมก็ทำกิจกรรมAFC Champions League Elite เรียบร้อยแล้วนะก็จะมีของรางวัลนะก็จะให้เป็นแลกตัวนักเตะได้1ตัวนะผมก็แลกเอา Suphanat Mueanta มาเลยนะ นี่ฮะก็ Suphanat Mueanta ก็มาด้วยส่วนสูง173นะ อายุก็22ปี นี่ฮะเลเวลตันก็ อยู่ที่35นะถนัดเท้าขวา นี่ฮะตำแหน่ง ก็ประมาณนี้นะถ้าอยากเล่นตำแหน่งอื่นได้ด้วยคงต้องไปอัพเอาแล้วนะ แล้วก็มี Spinning Bullet ด้วยก็ถือว่า เอาเรื่องนะ AI Playing Style น่าจะเป็นสาย speed นะดูทรงแล้ว โอเคก็มาดูไส้ในกันเลยนะ OVR อยู่ที่94นะ เกมรุก82บวก boost แล้ว ball control 88เลี้ยงบอลขนาดวิ่ง88เลี้ยงบอล แบบธรรมดา เอาเรื่องนะ91นะ การจบสกอร์78ก็ถือว่านะ ก็ตามนั้นแล้วนะโอ้นอกอื่นก็แดงแป๊ดเลยนะ แล้วก็ speed ปลาย91 speed ต้น95 kick power 82 jumping แค่54เองนะบวก boost balance 92แล้วก็ stamina อยู่ที่81ก็ตามนี้นะอายุยังน้อยอยู่นะ ก็มาดู skill กันโหมีมาน้อยนะ ก็ประมาณนี้นะเห็นหลักก็ super sub first time shot ก็ถือว่าพอใช้ได้ในระดับหนึ่งแล้วกันนะ โดยสูตรอัพนะผมก็จะอัพประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วกัน นี่เลยฮะตามนี้เลย เท่าที่เห็นนะก็จะเน้นแบบ balance หน่อย ถ้าใครมีสูตรอัพอื่นก็มาบอกกันได้นะ โดยตำแหน่งที่ผมจะให้เล่นนะก็จะเป็นปีกทาง ฝั่งขวาตรงนี้เลยนะ นี่ตรงนี้เลย ก็จะให้เล่น ตำแหน่งนี้ โอเคฮะต่อไปก็จะเป็นการไปลง rank ให้ดูนะว่า Suphanat Mueanta จะเล่นได้เปล่านะ โอเคฮะก็เริ่มเกมกันเลย ก็ Suphanat Mueanta จะเล่นเป็นปีกฝั่งขวานะ ตอนนี้บอลอยู่ที่อีวานเพเรซิต โยกข้ามฟากมาให้ Suphanat มงคืนมาฮะ บอลอยู่ที่ เอริกคันโตนา เลี้ยงตัดเข้าในมา สาบลูกนี้ยังเซฟได้อยู่ แหมช่วงนี้นะ ช่วงตึงเลยนะช่วงแรงนะ ได้เป็นลูกทุ่มฮะคลาฟูจะเป็นคนทุ่มมา เอากลับมาอเดลเปโล มากาเลเล่ คันโตนายังเก็บบอลได้อยู่ เลี้ยงยึกยักโอเคดักสวย ตัวน้ำเหมือนตา เจอเพสเร็วฮะช่วงนี้ รูดิเกอร์มากาเลเล่ออกคาฟูแทงมาลูกนี้ โคลพาเมอร์ดับเบิลทัชลูกนี้ติดบล็อก แต่ทิ้งขึ้นมาฮะสุพรรณตายังเก็บได้อยู่ บอลอยู่ที่เวดดี้ชไนเดอร์ Suphanat Mueanta โยกข้ามฟากมา อีวานเพเรซิต อีวานเพเรซิตเลี้ยงออกข้างมา ปรากาเซีย ลงแบบนี้ยกมาแต่วิ่งดูเน้นไม่เข้ากรอบฮะ โอ้ยน่าเสียดายฮะลูกนี้ อีเก้คาซิยาสเปิดมา อเดเปโล ฟานไดดักได้ เวดี้ชไนเดอร์ Suphanat Mueanta ตัวจ่ายอยู่ฮะ จะไปวิ่งแบบทะลุทะลวงก็ไม่ได้นะ Suphanat Mueanta นะ เพราะว่านะตามด้วย stat นะสู้ไม่ได้แน่นอนนะเจอ ตัวเอลิเขานะแทงไม่เข้าแน่นอน Suphanat Mueanta ฮะ ไปไม่ได้จริงๆด้วยฮะ เอลิคันโทนาออกข้างมาโครพาเมอร์ โอเคตัดได้ ออกข้างมาฮะอีวานเปเรซิต ปรากาเซีย โรดี้เวดี้ชไนเดอร์ฮะ ออกข้างมา Suphanat Mueanta ก็รอจังหวะการเข้าทำอยู่ สวยอเล็กซานเดอร์อาโนยกมาลูกนี้ เกือบได้ฮะ เกือบเข้าหัวอเล็กซานเดอร์ อีวานเปเรซิต ออกข้างมาฟรากาเซียแทงมาลูกนี้เรียบร้อยฮะเข้าชาร์จลูกนี้ฮะอเล็กซานเดอร์ ไม่ได้มีดีแค่โหม่งอย่างเดียวนะ ทับอินก็เจ๋งด้วยนะตัวนี้นะเอาเรื่อง ต่อขึ้นนำมาแล้ว1-0จากอเล็กซานเดอร์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะโดนหรือเปล่า ออกมาก่อนนะ Suphanat Mueanta เลี้ยงขึ้นมา แทงลูกนี้สวยอเล็กซานเดอร์อาโนแหมล้ำหน้าฮะ น่าเสียดาย จะได้เป็นลูกตั้งเตะ ขึ้นมา แหม โอเจฟันไดเก็บได้ Suphanat Mueanta เวนดี้ชไนเดอร์อเล็กซานเดอร์อโนเลนสัน ก็กำลังหาจังหวะเข้าอยู่ เวนดี้ชไนเดอร์ สวยฮะ Suphanat Mueanta แทงมาลูกนี้ แหมเจอสกัดได้ อยากได้ขึ้นเหมือนกัน
There will be 1 minute added time.
นะ บอลอยู่ที่เวนดี้ชไนเดอร์อเล็กซานเดอร์โนเลี้ยงขึ้นมาหาจังหวะจ่ายช่องอยู่ให้ Suphanat Mueanta ออกข้างมาแล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกไปฮะทีมเรายังนำอยู่นั้น1-0โอเคฮะก็มาดูครึ่งที่2กันต่อ ก็จะเน้นขึ้นทางที่ Suphanat Mueanta นะแต่ช่วงนี้โห โดนดักได้ฮะ ดักได้คืนนะฟันได้ ลูก้าโมเดต ก็รอจังหวะขึ้นอยู่ฮะยังขึ้นไม่ได้ ยกเข้ามาให้อีวานเพเรซิต ไม่ได้ฮะ เตะทิ้งขึ้นมา ลูก้าโมเดตอเล็กซานเดอร์โน Suphanat Mueanta จะไปเองหรือเปล่าฮะ บอลอยู่ที่อเล็กซานเดอร์ แหมออกข้างดูนี้คาฟูดักได้ เกือบทะลุช่องนะ แย่นะครับแบบนี้ ดักได้สวย แต่เปิดมา ดักได้สวยฮะอเล็กซานเดอร์โน ออกข้างมา Suphanat Mueanta ยังไปไม่ได้
The attendance for this match was 71,898.
ไปอยู่ที่ลูก้าโมดิช ก็พยายามหาจังหวะช่องนะ จะจ่ายทะลุช่องก็จ่ายไม่ได้นะแน่นไม่หมดนะ3-1-2 นะอีวานเพเรซิช ดึงจังหวะหนึ่งทีให้ฟราสกาเซียยกมาลูกนี้ได้ชาร์จฮะ โอ้ล้ำหน้าไปก่อนนะน่าเสียดายฮะลูกนี้ หลังจากอัพ patch ใหม่มานี่รู้สึกว่าพวก target man จะเข้าชาร์จดีขึ้นนะ โอเคเวดดี้ชไนเดอร์เก็บได้ฮะ Suphanat Mueanta รอจังหวะจ่ายลูกนี้อเล็กซานเดอร์อโนโอ้โหแทงลูกนี้เจอดักได้ และเป็นเกมโต้กลับฮะอเดลเปโล ดักได้ฮะ สวยบอลอยู่ที่ Suphanat Mueanta รอจังหวะอยู่ จ่ายเข้ากลางมาก่อนฮะลูก้าโมดิช ออกข้างมาอีวานเพริซิตรอฟัสกราเซียเติม ยังไปไม่ได้ฮะ เขาอ่านกินอยู่ อีวานเพริซิต ฟัสกราเซีย แม่ไปไม่ได้ฮะแน่นไปหมดเล่นสั้นฮะ ลูก้าโมดิชออกข้างมา ยกมาลูกนี้ไม่ได้แล้ว โอเคบอลอยู่ที่ เป๊ป ชาร์จลูกนี้ฮะ Suphanat Mueanta แม่ช่วงชุลมุน เกือบชาร์จเข้านะลูกเมื่อกี้ ยังได้เป็นลูกเตะมุม เปิดมาลูกนี้ยก เกือบได้ฮะ และเป็นเกมโต้กลับแล้วแหม Suphanat Mueanta หม่งไม่สู้เลยนะตัวเล็กกว่า แล้วเป็นเกมรับแล้วช่วงนี้ เอริกคันโตนาดวลกับลูลิเกอร์ไหวอยู่ บอลอยู่ที่ Suphanat Mueanta หักข้อลูกนี้โอ้โหร้องเลยฮะ โชคดีครับฟันได้ยังดักได้อยู่เก็บกินได้อยู่ บอลอยู่ที่ทิบอลกูตัว แย่นะครับแบบนี้มันอยู่ที่สมานิโอเอโต้ กราฟู ยกมาลูกนี้หม่งเกี่ยวมาได้ พยายามดักอยู่นะโอเคสวย
There will be 1 minute added time.
บอลอยู่ที่อีวานเพเรซิต แล้วก็หมดเวลาไปฮะทีมเราก็ชนะไปได้นะ1-0โอเคเป็นไงกันบ้างนะสำหรับการรีวิว Suphanat Mueanta นะ ร่าง AFC แชมเปี้ยนลีกเอลิกนะที่เล่นกิจกรรมแล้วเอามาแลกฟรีได้1ตัวนะ ก็ถือว่านะ เอาเรื่องอยู่นะ ไม่ธรรมดานะแต่ว่า ก็อย่างนะอายุยังน้อยอยู่นะ stat ก็เลยดูหลงเหลงไปหน่อยนะก็จะเน้นที่ความเร็วเป็นหลักนะ เอาไว้พวก touchback อะไรพวกนี้ไปหาเพิ่ม skill เอาเองนะ ก็ประมาณนี้ที่แล้วกันนะถ้าใครคิดอย่างแรกก็คิดดีๆนะ ก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ